ทักทายคุณผู้ชมนะครับ เมื่อนี้
สุภัทจ้าจ้า
เมื่อนี้
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้มาธุระอันไหนครับ
ค่ะ มาเบิงสิ่งเบิงของตัว
<laughs>
<laughs> มาเยี่ยมยามพี่น้องของเฮานี่ล่ะ
ครับก่อนอื่นบอกพี่น้องก่อนว่าตอนนี้เราอยู่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับ วันนี้
แม่นค่ะ
ครับศิลปินหญิงปานดำครับเพิ่นมาธุระแล้วก็มายามมาให้กำลังใจหัวหน้า
ค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ มารายงานตัวกับพี่ๆน้องๆอย่างเป็นทางการมื้อนี้ภาษีว่าเอ้าปานดำค้ำคูณนี่หายไปไสบ่ได้ไปไสค่ะก็อยู่บ้านนั่นแหละ แต่ว่าก็เฮ็ดเอ่อเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนำแม่กับพ่อเนาะภาษีว่าเอ๊ะคือบ่เห็นมาโผล่หน้าโผล่ตาจักเทื่อเนาะสิมานำใจเกินร้อยอีกบ่อ่ะมีคนถามมาอยู่เด้
เออ
อืม
โอ้เช็คเสียงชัดเจน
ชัดเจนเดี๋ยวแม่นบ่
ครับ
ค่ะ คิดฮอดเอื้อย
<laughs>
คิดฮอดคือกันจ้าเอ็ม ได้เข้ามาไปเอ็มเอ้ย เข้ามาบ้านพักเฮาแล้วไปถามน้องอยู่ว่าสิได้มามื้อใดได้มาพ้อ
ครับ คิดฮอดทุกๆคนครับ
คิดฮอด
คิดฮอดบรรยากาศหน้าเวทีคิดฮอดพี่น้อง
อืม
เอ่อแฟนๆครับแฟนคลับนะที่เคยเยี่ยมยามถามข่าวมาให้กำลังใจกันหน้าเวทีนะครับ
แม่น อัน
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือคิดฮอดสมาชิกของเรา
แม่นจากกัน
แต่ละปีเนี่ยเขาใส่ชีวิตโดยเฉพาะพี่หญิงปานดำเนี่ยปีนี้มากลางเทอมกลางฤดูกาลแต่ว่า
แม่น
ตอนมานั่นก็คือมีงานยาวเลย
แม่นจ้ะ
มามือแรกก็คือยาวแบบบ่ได้กลับบ้านเลยความความผูกพันมันก็เกิดขึ้น
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
พอแต่เฮาคือกับการใส่ชีวิตหมอลำมาโดยเฉพาะพี่หญิงเนี่ย
อืม
อยู่พี่น้องก็คงสิทราบกันดีว่าอยู่เสียงอิสานอยู่นำคุณแม่นกน้อยมาก่อน
จ้ะ จ้ะ
เฮาใส่ชีวิตอยู่กับวงหมอลำนี่หลายกว่าอยู่บ้านแม่นบ่ครับ
แม่น อยู่กับวงหมอลำนี่
แปดเก้าเดือนเต็มๆนะซ้อมอีกนะ
ใช่ มาซ้อมก่อนมาซ้อมอีก มาซ้อมแล้วก็เดินสายไปนำวงตลอด อยู่บ้านนี่สิประมาณอยู่จัก
ครับ
อย่างมากเต็มเต็มคือสองเดือน
ครับ
ถ้าอยู่บ้าน
พ่อจะ มาเกิดโควิดเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้น
อืม แม่น
คือเป็นช่วงที่ชีวิตได้อยู่บ้านมากที่สุดเลยก็ว่าได้
แม่น เป็นการปรับตัวของเจ้าของนำ
เลยมีความรู้สึกว่าคิดฮอด
อืม
คิดฮอดเกิดโควิดขึ้นแบบนี้แล้วเขาบอกว่าเอียงก็ new new normal คือการ
<laughs> เออนี่ล่ะ
ใช้ชีวิตวิถีใหม่
แม่น
คิดใหม่ทำใหม่แล้วก็วางแผนชีวิตแบบใหม่
แม่น
บัดตอนเนี้ยถ้าย้อนเวลากลับขึ้นไปเนี่ย อืม สิบ่ให้ลูกน้องเลย <laughs> เพราะว่ายามจังซี่บ่เป็นหยังที่คิดฮอดเขา
<laughs> เอา คลิปนี้ต้องแชร์ไว้หลายๆ คลิปนี้ต้องแชร์ไว้หลายๆ
<laughs>
ถ้าฮอดมื้อนั้นมาคือมื้อโควิดจาง มื้อได้ออกออกงาน จำจำจำอันนี้ไว้เด้อ สมาชิกของเฮาวงเอใจเกินร้อยเฮาเด้อ
ครับ
หัวหน้าสิว่าจั่งใดก็
ต่อไปหัวหน้าสิบ่ด่าลูกน้องครับคันเพิ่นให้กลับมาลำอีก
โอเค โอเค <laughs> ห้ามด่า
<laughs> ยากปานใดก็สิอดเอาครับ
เอ่ออะอธิบายเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าปรัชนาทัศนคติบ่ได้ให้
คือเขาบอกว่า new normal ไม่ไม่ใช่แค่การว่า
อืม อืม
มันมันไม่ได้พูดถึงว่าเปลี่ยนอาชีพนะ
ใช่
คือพูดถึงว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงจาก มันคือหมายถึงคือจังมันโลกมาบอกเขาว่า
อืม
โลกกำลังเปลี่ยนระบบใหม่นะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้ทุกพวกเรานี่เริ่มต้นใหม่
ถูก เปลี่ยน อืม
เราเฮาก็มาคิดใส่ตัวเราเราก็ต้องรีบคิดด้วย
แม่น
ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใด
เราสิเฮ็ดเราสิเฮ็ดแบบใด เราจั่งสิปรับตัวให้ทันกับโลกยุคนี้
เรา ครับ
สมัยนี้ ที่มันมีโลกเข้ามาแบบนี้
แม่นครับ
มันเหมือนกับเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าธรรมชาติก็ ก็สิอยากลงโทษเราอยู่เดะ
มันเป็นของเขา
อืม
เรามาอยู่กับธรรมชาติ
ใช่
เฮามาเกิดขึ้นในโลกโลกสามารถที่สิเฮ็ดได้เนี่ยคือเฮาบ่มีข้อต่อรองได้แม้แต่น้อยเดียวเลยอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดในเรื่องของธรรมชาติแต่ว่าเราจะปรับตัวอยู่กับธรรมชาติแบบไหนส่วนว่าการเป็นหมอลำของเฮาเนี่ยคือเดี๋ยวนี้ทุกอย่างปฏิเสธบ่ได้ว่าทุกอย่างมันจะต้องอยู่ในออนไลน์ครับทุกอย่างมันจะต้องอยู่ในออนไลน์แล้ว
อืม ถูก แม่น แม่นเราต้องปรับตัวให้ได้ ใช่ แล้วต่อไปเราสิอยู่จั่งใดบัด
อาชีพของเฮาอาชีพหมอลำเฮาเนี่ยเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเกิดรายได้ขึ้นในออนไลน์
แม่น แต่อันเกิดขึ้นในออนไลน์ว่าแต่มันบ่ได้พ้อหน้าพ้อตาแหล้ว
อันนี้ บ่ ครับเนี่ย
คิดฮอดกันก็กอดกันบ่ได้นี่แหม
มันมันบ่ได้หมายถึงว่าเฮารอมาไล่ออนไลน์เด้หมายถึงว่าเราจะ
เออ อืม
เราจะเอาชีวิตเราได้ยังไงกับการเป็นหมอลำของเราแต่มันจะต้องอยู่ในออนไลน์ต้องคิด
ใช่ มันอยู่ในโลกโซเชียลแล้วซุมื้อนี้
ครับ
การทำมาหากินอยู่ในโลกโซเชียลหมด บ่ว่าสิเป็นหมอร้องหมอลำ ขายสิ่งขายของ ส่งของตอนนี้ ผู้ส่งของนี่ได้ดีเดะซุมื้อนี้นะโอ๊ย
ครับ โอ้ย
สุดสุดเลย
หลายหลายอาชีพที่เกิดขึ้นที่เราไม่เคยเห็นก็มี
อืม ใช่
ที่เราบ่เคยเห็นเลยคุณผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น
แม่น
แล้วบางอาชีพก็จำเป็นที่ต้องจบหรือสูญหายไป
ใช่
นะครับ
ก็นั่งนั่งคิดอยู่ เอ๊ บ่แม่นยุคหมอลำเราสิเบิดตอนนี้บ่ ยังนั่งคิดโอ๊ย
ย
ปวดัหัวเดะ
งยังยัง
ปวดหัวคัก
เราคือคือถ้าถ้ามันอยู่ในความคิดเฮาเฮาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิจูนเอาหมอลำอยู่ในออนไลน์หรือ
เออนั่นล่ะแม่น
หมอลำอยู่ได้ใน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 โลกที่มันเป็นแบบนี้
ในโลก ใช่ ต้องปรับตัว
อืม
ปรับตัวกันให้หลายที่สุด
พี่ปานนำคำคูณเอ่อ
ว่า
อยู่อำเภอกุดจับ
แม่น อยู่อำเภอกุดจับ
ครับ มื้อเช้าเอ่อเดินทางจากอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีมื้อนี้มาบ้านหมอลำใจเกินร้อย
แม่น เดินทางแต่หกโมง
ครับ
เออ ขับรถพาลูกมา มาสองคัน เอา
เอ้า
อืม
ใส่เสื้อ
อ้าว บ่ได้นัดหมายนะจ๊ะ
<laughs> บ่วันอาทิตย์
ฮะ อ้าวแม่นบ่มื้อนั้นบ่รู้
วันอาทิตย์
รู้แต่ว่าจับได้มาเลย
อืม วันอาทิตย์วันเกิดบอยสิริชัยหมายถึงเกิดวันอาทิตย์
บ่
มักสีแดง
เหรอ อันนี้มัก
พี่น้องสังเกตเห็นอันใดสิเป็นอันที่ที่มีความใจเกินร้อยนี่สีแดงใจวายโลดตัว
แม่นบ่
เวทีก็แดงรถก็แดงอีหยังก็แดง
ถูกบ่แพงเอาแดงไว้ก่อน
เออเพราะว่าเกิดวันอาทิตย์มักสีแดง
อืม
ทักทายพี่น้องทั้งห้าร้อยสี่สิบกว่าท่านนะครับที่กำลังเข้ามาชมตอนนี้นะครับขอดาวขอดาวขอดาวเด้อขอดาวขอกำลังใจ
อืม ค่ะภาษีว่าคือโสกันดีแท้
อันนี้
ภาษีว่า หัวแต่เห็นหน้ากันก็เลยโสกันคัก
ทักทายกันแบบชิวๆ
จ้า
มื้อนี้มาให้กำลังใจหัวหน้าแล้วหัวหน้าก็ให้กำลังใจปานดำคำคุ้นคือกันซอยกันคิดแล้วก็ช่วงนี้มันคือทุกอย่างมันต้องใส่เวลา
อืม
ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
แม่น
ในการปรับตัวเนาะอันนี้ก็สองเดือน
ใช่ เทิงปรับตัวปรับความคิดของเราใหม่ปรับการเป็นอยู่ใหม่เขาว่าใช้ชีวิตอย่าประมาทเงินแต่ละบาทกว่าสิออกจากกระเป๋าได้ซุมื้อบ่แม่นง่ายๆเนาะบ่ว่าสิเป็นเราหรือเพิ่นหรือว่าแฟนแฟนเพลงของซุผู้ซุคนนี่ล่ะ
ครับ
ก็ต้องปรับตัวในในในยุคของโควิดตรงนี้ การงานออกไปเฮ็ดบ่ได้เต็มที่
ครับ
ค่ะเงินมันก็หายาก
บางอย่างต้องครับบางอย่างต้องต้องเอามาเฮ็ดในบ้านแล้วก็บางอย่างเงินซื้อไม่ได้เป็นเรื่องจริง
ถูก ถูก
ที่มันเกิดขึ้นให้เห็นอยู่ตอนนี้
แม่นแม่นอีหลีเงินซื้อบ่ได้
<laughs> ก็ ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้คุณผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้หรือแฟนๆของหมอลำใจเกินร้อยหรือผู้ที่ให้การสนับสนุนกันโดยดีเสมอมานะครับทั้งที่ เชื่อว่าทุกๆคนน่ะก็คงสิได้รับผลกระทบนะครับ
อืมให้กำลังใจกัน
แต่ว่าก็ให้กำลังใจเรายิ้มให้กันไว้ก่อนนะครับยิ้มให้กันไว้ก่อนยิ้มยิ้มให้หัวหน้าแน่
ค่ะ รอรอโอ้ยอย่าจะให้ยิ้มได้เถาะอยากอายเดี๋ยวมันสิพอเพิ่นหั้นนะยิ้มละห้าร้อยนะ
ยิ้มให้หัวหน้าแน่ เออเนาะเออยิ้มละห้ายิ้มละห้าร้อยเออ
เอออันนั้นก็เป็นแบบคือสร้างรอยยิ้มอีหลีเนาะเบิ่งคลิปหลายๆคลิป
แมนสั่งไว้ แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็เห็นเห็นหลายๆหลายๆคนที่อย่างเช่นศิลปินดาราหรือผู้
กับคน อืม
มีบทบาททางสังคมหรือ
จ้ะ
มหาเศรษฐี
อืม
มีน้ำใจออกมาซอยพี่น้องก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็ดีใจนะนะครับ
แม่น แม่นจ้ะ
แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยนะครับเราก็จะมีไลฟ์สดนะครับตรงเมื่อกี้นี้ไลฟ์ทดลองถือว่าเป็นการทดสอบ
ทดสอบ
เอ่อทดสอบว่าสิมีคนให้ความสนใจบ่ เออสิแฟนคลับเฮานี่สิให้ความสนใจบ่ก็ถือว่าโอเคก็หยุดพักระยะหนึ่งแล้วก็ไม่สบายด้วยฟังแต่เสียง
อ๋อ อืม อืม
เมื่อวานไปใส่เสียงเพลงใหม่เด้แต่ว่าแจ็คสิเป็นตาฟังบ่
เออ เอาก็เอาก็ตามนั้นล่ะก็ฟังแบบนั้นเลยเสียงเซ็กซี่เด้อเขาเอิ้นนั่น
เสียงเป็นหวัดนะฮะแต่ว่าเฮ็ดออกมา
เออ คือคือคือถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้นี่เฮ็ดลองลองไปแม่นบ่บัดนี้สิเต็มรูปแบบกว่าเก่าแม่นบ่
ครับ แม่นครับเออแม่นช่วงช่วงเมื่อกี้คือทดสอบไลฟ์สดแต่ว่าช่วงต่อไปนี่สิเต็มรูปแบบกว่าเดิมนะครับก็สิมี
อืม อืมอืม จ้า ศิลปินศิลปิน
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็เราอาจจะแบบขับหาคอนเทนต์มามาเล่นนะมีแดนเซอร์ด้วย
แวะเวียนมา อืม อืมอืม
นะครับมีแดนเซอร์ด้วยนะครับมีแดนเซอร์มานำ
จ้า
แดนเซอร์เขาอาจจะไม่ได้มาแค่เต้นเฉยๆเอออาจจะบ่ได้มาแค่เต้นหรืออาจสิบ่ได้มาแค่ มาเต้นประกอบเพลงมันอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับเขาก็จะพยายาม
ค่ะ
เอิ้นมาเป็นการดิ้นซะ
อืม
ดิ้นเพื่อที่จะ เฮาสิเอาตัวรอดในในในสถานการณ์แบบนี้เพื่อที่จะเป็นที่สนใจนะครับแต่ว่ายังเชื่อว่าคันคนฮักกันเนี่ยยังไงก็รัก
แม่น แม่นจ้ะ
เธอจะมาแขนด้วนขาเป๋ จะอ้วนจะผอมขี้เหร่หรือมาแบบลักษณะไหนเขาถ้าคนรักกันยังไงมันก็ต้องรักกัน
อืม แม่นตอนนี้อ้วนคักตอนนี้อยู่บ้านแบบว่าช่วงพักกักตัวเนาะก็กักตัวอีหลีบ่ไปไสอยู่แต่ในห้องอีหลีกินกินแล้วนอนกินแล้วนอนอยู่ประมาณสองอาทิตย์น้ำหนักมาแล้วบัดนี้
อืม ครับ
มาแล้วแบบว่าสี่ห้ากิโลโอ้ยกว่าจะลดได้เนาะแต่ว่าก็หวังว่าพี่ๆน้องๆก็คือสิยังฮักกันคือเก่านำเสียงเพลงเสียง
<laughs> ครับ ครับผม